สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา IT Reborn เมย์ค่ะ วันนี้ค่ะ เมย์มีมอนิเตอร์สำหรับคนทำงานในสาย content creator จากทางแบรนด์ AOC จะมาแนะนำกันหนึ่งรุ่นนะคะ ซึ่งจอตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับความพิเศษมากมายเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ มาในขนาดที่ใหญ่ถึง 28 นิ้วนะคะ แล้วก็ความละเอียดสูงถึงระดับ Ultra HD หรือว่า 4K ค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ เป็นเรื่องของสีสันนะคะ เรื่องของความเต็มอิ่มของสีค่ะ ด้วยความที่จอตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Supercolor ค่ะทำให้มันมีค่า NTSC เนี่ยนะคะ สูงถึง 107%ค่ะ แล้วขอบเขตสีนะคะ กว้างถึง 119% sRGB เลยละค่ะ เรื่องที่ 3 นะคะ เขามาพร้อมกับฟีเจอร์ที่เมย์เชื่อว่าคนทำงานหลาย ๆ คนเนี่ยนะอยากได้มาก ๆ กับฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ปกติแล้วเนี่ยนะ มันจะอยู่ในจอราคาแบบว่า 20,000 30,000 up นะคะ บอกเลยว่าจอตัวนี้เขามีมาให้ค่ะ ก็คือจะเป็นฟีเจอร์ที่สามารถแสดงผลจาก 2 ซอสได้พร้อมกันในจอเดียวนะคะ ก็สามารถโชว์ได้ทั้งแบบ PIP นะ ก็คือจะเป็นจอใหญ่ซ้อนด้วยจอเล็ก แล้วก็จะเป็นแบบ PBP ค่ะ ที่จะเป็น 2 จอขนาดเท่ากันวางอยู่ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายค่ะ มันรองรับตัว HDR ด้วย ซึ่งทั้งหมดที่เมย์พูดมาเนี่ยนะคะ มันอยู่ในจอราคาประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดง่ายๆตอนนี้เลยนะคะ เมย์ก็บอกเลยว่าอ่ะคุณไปซื้อได้เลยนะมันคุ้มแล้วมันก็น่าสนใจมากจริงๆค่ะ แต่ว่าถ้าคุณอยากรู้นะคะว่าเฮ้ยจอตัวนี้เนี่ยนะ มันจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนะคะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ กับรุ่นนี้เลย AOC U28P2U ค่ะสำหรับดีไซน์ของจอรุ่นนี้นะคะ ตัวขอบจอค่ะก็จะมาในโทนสีดำนะคะ แล้วก็จะเป็นขอบจอแบบบางเฉียบเลยทั้ง 3 ด้านเลยนะ มันก็จะทำให้ตัวจอเนี่ยนะคะ มันมีความกระทัดรัดนะ คือเราเนี่ยนะจะได้พื้นที่ในการทำงานเยอะขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะไม่เปลืองพื้นที่จัดวางค่ะ ซึ่งตัวขอบจอนะคะ เขาจะใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกสีดำแบบนี้ค่ะ แต่ที่ด้านล่างนะ จะมีการตัดเป็นสีดำ glossy มาแบบนี้ค่ะ นี่ยาวมาทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ซึ่งฝั่งนี้ค่ะจะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ของปุ่มต่างๆด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวไว้เราไปดูกันว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันสั่งการอะไรได้บ้างค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นไฟ LED แสดงการเปิดปิดเครื่องค่ะ ตัวฐานนะคะก็จะมาในรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาจะใช้เป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงเลยนะคะ แต่ว่าด้านนอกเนี่ยนะก็จะเป็นพลาสติกค่ะ ซึ่งอันนี้นะจะมาในโทนสีเทาเมทัลลิกนะคะ มีการตัดเป็นลวดลายปัดเสี้ยนมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ แล้วก็ที่ตัวขาตั้งนะคะ จะมาพร้อมกับช่องลอดสายแบบนี้ค่ะ เวลาใช้งานมันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้น พอหันหลังมาปุ๊บค่ะบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์เลยนะคะ เพราะว่าตัวดีไซน์ด้านหลังเนี่ยนะมันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับตัว G Series ของเขานะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ gaming นะ คือจะมีการเปิดเป็นช่องระบายอากาศไว้แบบนี้ที่ด้านบนนะคะ แล้วก็สองฝั่งเนี่ยจะมีเป็นสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้มาค่ะ เพียงแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเขาจะใช้เป็นโทนสีดำแดงเนาะมันก็จะดูแบบว่า gaming gaming หน่อย แต่ตัวนี้ค่ะใช้เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำ glossy นะคะ ก็จะดูมีความไฮโซขึ้นมานิดนึงนะ วัสดุที่ใช้นะคะบอกเลยว่าเป็นพลาสติกที่ดูแพงเลยละค่ะ ส่วนตัวขาตั้งนะคะ อันนี้เนี่ยแน่นอนค่ะว่าข้างในเนี่ยนะมันจะเป็นโลหะอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้านนอกที่เราเห็นอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวโลหะด้วยเหมือนกันนี่ เพราะฉะนั้นค่ะหมดกังวลเรื่องของความแข็งแรงแน่นอนนะคะ สามารถที่จะรับน้ำหนักหน้าจอได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็ที่ด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับช่องลอดสายที่เมย์พูดไปแล้ว ส่วนเรื่องของการปรับหน้าจอนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยนะปรับได้หลากหลายครบทุกรูปแบบเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราสามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ ระยะเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 13 เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ นี่แล้วก็ยังสามารถที่จะทิ้วขึ้นทิ้วลงได้นะคะ ทิ้วลงเนี่ยจะอยู่ที่-5ค่ะ ทิ้วขึ้นจะอยู่ที่ 35 องศาแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ จอตัวนี้เนี่ยนะยังสามารถ pivot ได้อีกด้วย 90 องศาปั๊บ แบบนี้เลยค่ะนะจะใช้งานเป็นจอแนวตั้งก็สบายๆเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ มันสามารถหมุนได้แบบนี้ นี่ซ้ายขวาเนี่ยนะด้านละ 175 องศาค่ะ ก็คือเกือบครบรอบนะคะอ่ะนี่ เพราะฉะนั้นค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานแบบว่าต้องการรูปแบบไหนนะคะ สามารถปรับได้เลยแบบนี้ค่ะ ส่วนพอร์ตเชื่อมต่อค่ะ ก็จะมีเป็น USB นะคะ ซึ่งอันนี้จะเป็น USB Type A 3.0 นะ มีมาให้ทั้งหมดเนี่ย 4 พอร์ตเลยค่ะ นี่ แต่ว่าพอร์ตเหลืองๆที่เราเห็นอันนี้นะคะ จะเป็นตัว charging ด้วย แล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็น USB Type B ถัดมานะคะ เขาก็จะมี HDMI มาให้ใช้งาน 2 พอร์ตค่ะ Display Port 1 พอร์ตนะคะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็น Audio Jack ค่ะ ส่วนปลั๊กไฟเลี้ยงนะคะ ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยจะใช้เป็นแบบว่าสายต่อตรงเลยนะคะ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ค่ะ <laughs> ก็แก้ปัญหาเรื่องของอะแดปเตอร์หายค่ะ ส่วนสเปคของหน้าจอรุ่นนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันมาในขนาด 28 นิ้วนะคะ ความละเอียดอยู่ที่ระดับ 4K เลยค่ะ refresh rate 60 Hz นะคะ อัตราการตอบสนองเนี่ย 4 millisec ค่ะ ตัวจอนะคะเป็นจอ IPS ค่ะ ที่มีมุมมองภาพกว้างถึง 178 องศานะคะ ไม่ว่าจะมองจากมุมซ้ายสุดหรือว่าขวาสุดเนี่ย สีสันก็จะยังคมชัดไม่มีผิดเพี้ยนเลยละค่ะ ค่า brightness นะคะอยู่ที่ 300 แคนเดลาต่อตารางเมตรค่ะ ส่วน dynamic contrast ratio อยู่ที่ 50 ล้านต่อหนึ่ง และสำหรับการใช้งานหน้าจอตัวนี้นะคะ เราก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้ผ่านทางปุ่มทั้ง 5 ปุ่มที่อยู่ใต้จอเลยค่ะ ซึ่งปุ่มแรกสุดนะคะ ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ถัดมาจะเป็นการเข้าไปที่หน้าเมนูหลักของเขานะคะ มันก็จะมีเป็น OSD ขึ้นมาที่ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ก็จะมีมาให้เลือกใช้งานนะคะ หลายเมนูเลยนะ เมนูแรกค่ะกับตัว Luminance นะคะ ตัวนี้ค่ะสามารถปรับค่า Contrast Brightness ได้นะคะ รวมไปถึงเลือก Eco Mode ได้ด้วย นี่เดี๋ยวลองเลือกให้ดูนะคะ มันก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ ค่า Contrast Brightness เนี่ย มันก็จะปรับเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะคะ แบบนี้ นี่อ่ะทีนี้อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะคะสำหรับตัวเมนูนี้ก็คือเรื่องของการเปิด HDR Mode เนี่ยแหละค่ะ จริงๆแล้วนะคะ จอของทาง AOC นะคะ ก็มีหลายรุ่นนะคะที่มี HDR นะ แต่ว่าเวลาที่เรารีวิวเนี่ย บางครั้งเราอาจจะข้ามไปเนาะอาจจะไม่ได้เปิดให้ดู แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะลองเปิดให้ดูเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจอตัวนี้นะคะ สามารถเลือก HDR Mode ได้หลากหลายเลยค่ะ อันนี้จะเป็น HDR Picture นะคะ ถ้าสังเกตกันดูจะเห็นได้เลยว่าสีเนี่ยมันสดขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น HDR Movie นะคะ HDR Game นี่ ใครชอบใช้งานแบบไหนนะคะ ก็มาเลือกได้ที่เมนูนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของ Color Setup เนาะซึ่งตัวนี้ค่ะ เขาก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีถนอมสายตาด้วยนะ ก็คือสามารถที่จะเปิดปิดตัว Low Blue Mode ได้ที่หน้านี้เลย แบบนี้นะคะ แม้แต่ Low Blue Mode เองนะ มันก็ยังมีให้เลือกหลายแบบด้วยนะคะ ชอบโทนสีประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะ คุณเลือกได้เลยค่ะ มาดูเมนูถัดมากันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Picture Boost เนาะ ก็สามารถเลือกขนาดนะคะ เลือกความสว่างอะไรต่างๆได้เลย OSD Setup ค่ะ ก็เลือกภาษาเลือกตำแหน่งได้นะคะ อยากให้อยู่ตรงกลางหรืออะไรอย่างนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเมย์ขอไปแบบเร็วๆแล้วกัน อ่ะ ทีนี้มาดูตัวฟีเจอร์ที่เมย์บอกไปตอนต้นรายการบ้างนะคะ ก็คือตัว PIP แล้วก็ PBP นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะต้องบอกนิดนึงว่าถึงแม้ว่าจอตัวนี้นะคะ เขาจะให้ตัวพอร์ต HDMI มาถึง 2 พอร์ตนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราจะใช้งานตัวฟีเจอร์นี้นะคะ คุณต้องใช้งานร่วมกันระหว่างตัวพอร์ต HDMI แล้วก็ Display Port เท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น PIP เนาะ เป็นจอหลักนะคะ แล้วก็จะมีจอซ้อนมาแบบนี้ แต่ถ้าเราจะทำเป็น PBP นะคะ นี่ก็เลื่อนมาที่เมนูนี้นะคะ เสร็จปุ๊บ คุณก็มาเลือกให้มันเป็น PBP แบบนี้ค่ะ ปั๊บ อันนี้เดี๋ยวมันก็จะไปเป็นเหมือนตอนที่เมย์เปิดรายการและจะมี 2 จอคู่กันแบบนี้ค่ะนะบอกเลยว่านี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์คนทำงานพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าราคาจอเนี่ยนะแหมอยู่ในระดับที่ <laughs> เราเอื้อมถึงได้จริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไปกันบ้างค่ะ อ่ะ เมนูต่อไปนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจอตัวนี้นะคะ จะไม่ได้อยู่ในซีรีส์เกมของเขานะคะ <laughs> แต่ว่ามันก็รองรับการเล่นเกมได้นะคะ มีเมนูสำหรับการเล่นเกมมาให้โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่มี game mode มาให้เราใช้งานนะคะ ก็เลือกได้ทุกแนวค่ะ จะเป็นแนว FPS นะคะ RTS แล้วก็อันนี้เป็น Racing นี่ เลือกได้เลยนะคะ รวมไปถึงเปิดปิดการทำงานของตัว Shadow Control ก็ทำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถเปิดปิดการทำงานของ Low Input Lag ได้ด้วย อย่างที่บอกว่าถึงแม้จะไม่ใช่ตัวจอเกมนะคะ เขาก็มีตัวโหมดพวกนี้มาให้ใช้งานค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับเมนูที่เขามีมาให้เราเลือกใช้เนี่ย ถัดไปค่ะก็จะเป็นตัว Extra นะคะ อันนี้ก็เอาไว้เลือกซอสนะคะ แล้วก็เมนูสุดท้ายค่ะเป็นตัว Exit นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานจอตัวนี้แบบง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่ามันตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะ ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับการทำงานนะคะ จะเล่นเกม จะดูหนัง จะอ่านหนังสือหรืออะไรแบบนี้คุณสามารถทำผ่านจอตัวนี้ได้หมดเลยค่ะอ่ะ ทีนี้นะคะ จอตัวนี้เนี่ยเขายังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ค่ะ ที่ออกมาเพื่อรองรับการทำงานแบบ multitasking โดยเฉพาะนะคะ ก็คือมันจะมาพร้อมกับตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า AOC Screen Plus ค่ะ อันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปิดจากแผ่น CD ที่เขามีมาให้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะตัวซอฟต์แวร์อันนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถเปิดหลาย ๆ หน้าต่างได้พร้อมกันนะคะ โดยที่เขาจะมีการปรับขนาดของหน้าจอให้โดยอัตโนมัตินะคะนี่แล้วมันก็สามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบนะคะ จะเป็น 2 จอข้างกันซ้ายขวาแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นบนล่าง หรืออยากจะปรับเป็น 3 จอก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ 3 จอเนี่ยจะปรับได้ 3 แบบแบบนี้เลย แล้วก็สุดท้ายนะคะ เยอะสุดสามารถเปิดได้ทีเดียว4หน้าต่างแบบนี้เลยค่ะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์ลองทำให้ดูนิดนึง อย่างเช่นว่าเราอยากจะเปิดเป็นตัวหน้าเว็บไซต์ขึ้นมานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปนะคะ ถ้าโดยปกติเนี่ยนะเราก็จะต้องมาคอยๆหุบๆเนาะแล้วก็จัดเรียงเองนะคะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องแบบนั้นค่ะ แค่คุณลากไปนะคะ ยังตำแหน่งนี่ริมจอสุด มันจะปรับให้อัตโนมัติแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกจอหนึ่งนะคะ ก็แค่ double click เข้ามานี่ ง่ายๆแค่นี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบทำงานแบบว่าเปิดหลายๆหน้าต่างพร้อมกันนะคะ แอปพลิเคชันตัวนี้เอาอยู่ค่ะอ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ bundle ที่เขามีมาให้ในกล่องกันบ้างค่ะ อย่างแรกค่ะ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ แล้วก็แผ่น CD นะคะสำหรับตัวซอฟต์แวร์ Utility แล้วก็ Driver นั่นเองค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะก็จะเป็นใบ calibrate มาจากโรงงานนะคะ ซึ่งจอ AOC ทุกตัวของรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีใบนี้มาให้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการการันตีอีกอย่างหนึ่งว่าค่าความผิดเพี้ยนของสีนะคะ หรือว่าค่า Delta E เนี่ยน้อยกว่า 2 ค่ะ มาดูสารพัดสายของเรากันบ้างนะคะ สายแรกแน่นอนเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะ ก็คือสายปลั๊กไฟเลี้ยงนั่นเอง ส่วนถัดมานะคะ เส้นนี้ค่ะก็จะเป็นตัว HDMI นะคะ มีมาให้ 1 เส้น DisplayPort ค่ะ มีมาให้ใช้งาน 1 เส้นเช่นเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสาย USB ค่ะ ก็จะเป็นแบบ USB 3.0 ด้วยนะคะ ฝั่งหนึ่งจะเป็น Type A แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น Type B ค่ะ อ่ะเรียบร้อยค่ะกับการรีวิวของเราในวันนี้นะคะ คือเมย์บอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหาจอสักตัวหนึ่งอยู่นะ จอตัวนี้คุ้มค่ามากจริงๆค่ะหนึ่งเลยนะ ด้วยความที่ราคาเนี่ยไม่สูงมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ แต่สเปคแล้วก็ฟีเจอร์ที่ให้มาเนี่ยอัดแน่นจริงๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็น home studio นะคะ จะเป็นคนทำงานในสายกราฟิกสาย content creator นะคะ จะเป็น caster จะเป็นเกมเมอร์หรืออะไรอย่างนี้นะ ที่อยากจะได้จอสักตัวหนึ่งเอาไว้เป็นจอหลักสำหรับ capture วิดีโอต่างๆนะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนค่ะ ทั้งเรื่องของขอบเขตสีที่มันกว้างนะคะ ทั้งเรื่องของความสวยงามของภาพ เรื่องของความละเอียดที่สูงถึงระดับ 4K นะคะ แล้วตัวนี้นะคะยังตอบโจทย์การเล่นเกมด้วยฟีเจอร์ Adaptive Sync อีกนะ บอกเลยว่าจัดสุดจริงๆค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีเทคโนโลยีถนอมสายตามาให้อีกนะ นอกจาก Low Blue Mode ค่ะ เขาก็ยังมีเป็นตัว Flicker Free นะคะ ก็จะช่วยลดอาการเมื่อยล้าของดวงตาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะ จะเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Clear Vision ค่ะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นการ up scale ขึ้นมา ก็คือจะทำให้ตัวภาพที่มันแบบว่า resolution ไม่ได้สูงมากอะไรอย่างเงี้ย มันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะ กับจอจากทาง AOC รุ่นนี้ในรุ่น U28P2U ค่ะอ่ะแล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็ต้องขอขอบคุณ AOC นะคะ ที่ส่งจอตัวนี้มาให้เรารีวิวค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยนะคะ เทปหน้าค่ะ เมย์จะมีอะไรดีๆ มาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ